สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับเป็นดวง9วันดวงระหว่างวันที่ 28 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นราศีที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นการอ่านดวงเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนและขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรก3ใบนะครับสถานการณ์การงานการเงินนั้นจะเป็นไปในลักษณะใดนะครับ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับรู้จักปรับสมดุลยืดหยุ่นในสภาวะที่ต้องผ่อนคลายอะไรต่างๆที่เข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาที่เป็นความกดดันอะไรต่างๆนะครับท่านพร้อมที่จะ นำความคิดเห็นของผู้อื่นเข้ามาปรับปรุงมาประยุกต์กับความ สามารถศักยภาพของตัวเองนะครับเพื่อที่จะคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็สามารถบริหารจัดการสู่การพุ่งตัวเดินหน้าขยายความรุ่งเรืองออก อย่างรวดเร็วนะครับออกไปรอบทิศทางโดยเฉพาะในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางโลกสื่อสารโลกออนไลน์นะครับโลกโซเชียลที่จะทำให้ท่านขยายตัวนะครับสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างสุขสำราญเบิกบานใจดังหวังดังปรารถนานะครับที่ท่านไม่สร้างพลังความกดดันใดๆให้เกิดขึ้นแม้จะเจอสภาวะปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม พร้อมที่จะยืดหยุ่นพร้อมที่จะผ่อนปลนพร้อมที่จะฟังซึ่งความคิดเห็นของผู้อื่นที่เสนอแนะเข้ามานะครับมาปรับปรุงมาพัฒนามาแก้ไขปัญหาต่างๆก็ทำให้สู่การ ขยายตัวความเติบโต ที่หวังที่ปรารถนานะครับ โอกาสข่าวดีๆของคนที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสได้มีงานทำมีอาชีพที่จะสร้าง รายได้รายรับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นถูกว่าจ้างนะครับ หรือจะเป็นการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นไปอีกสำรับหนึ่งนะครับ3ใบในเรื่องของการเงินนะครับ10ดาบ The World นะครับขออนุญาตปิด The World นะครับ และก็8ไม้เท้านะครับขึ้นมา ก็สู่เส้นทางการเงินที่พุ่งเข้ามามากมายให้ท่านได้รับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เรียกว่าโลกทั้งใบนี้ก็คือผลกำไรผลประโยชน์ที่เข้ามาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้น กับชาวราศีมังกรนะครับไพ่3ใบนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ The Devil นะครับเป็นไพ่ของ ชาวราศีมังกรเองด้วยนะครับที่ขึ้นมาก็ความรักความสัมพันธ์ที่มีความเสน่หาคลั่งไคล้นะครับ Justice สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับในเรื่องของกฎจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นที่จะมีเข้ามานะครับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆได้รับการเยียวยาในทิศทางที่ดีนะครับ ในสถานการณ์การงานการเงินนะครับที่กล่าวมาแล้วนะครับท่านก็สามารถขยายตัว ได้รวดเร็วนะครับในช่วง9วันนี้ที่จะสร้างความเจริญเติบโตสู่เป้าหมายความสำเร็จได้เฉลิมฉลองด้วยความสุขนะครับใครที่รอความหวังในเรื่องของการที่จะมีงานทำนะครับก็บางทีงานนั้นอาจจะพุ่งเข้ามาให้ท่านได้มีงานทำถูกว่าจ้างให้เป็นลูกน้องอะไรต่างๆนะครับเป็นพนักงานอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่จะทำให้ท่านสร้างรายได้รายรับต่อไปหรือบางท่านนะครับก็จะได้แนวความคิดจากหลากหลายในความคิดของผู้อื่นแล้วก็มา ใช้ทั้งเงินทุนทั้งใช้ความสามารถของตัวเองสร้างอะไรที่เป็นธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันแล้วก็สู่เป้าหมายความสำเร็จได้ในทางที่ดีแม้กระทั่งคนที่มีความสำเร็จมีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีโอกาสนะครับในช่วง9วันนี้ที่จะขยายตัวความเติบโตนะครับกว้างขวางออกไป มากกว่าเดิมนะครับมีโอกาสก้าวไปสู่ในต่างประเทศทำงานธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาตินะครับหรือไปลง ทำธุรกิจในต่างประเทศก็ได้สำหรับบางท่านที่จะมีเป็นการขยายตัวสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็เกิดความสำเร็จดังที่ตั้งหวังเป้าหมายในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับก็ส่งผลให้การเงินนะครับการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาใครที่มีสภาวะปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่านจบปัญหานั้นด้วยความปลอดภัยแล้วก็การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามากับความเติบโตในเส้นทางการงานคนที่ไม่มีรายได้รายรับนะครับก็มีโอกาสสิ้นสุดวาระของการไม่มีรายได้นะครับที่จะมีรายได้จากการเป็นถูกว่าจ้างหรือจากการสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นนะครับเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะครับมาเติมเต็มด้วยความเป็น The World นะครับก็เรียกว่าในโลกทั้งใบนี้ผลประโยชน์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นท่านจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มมีโอกาสนะครับในช่วง9วันนี้ใครที่อยากจะมีเงินก้อนมาปิดบัญชีอะไรบางอย่างลงก็มีโอกาสนะครับที่รายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นนะครับ ที่จะทำให้ท่านได้รับเงินก้อนมาปิดบัญชีอะไรบางอย่างจบสิ้นลงด้วยความปลอดภัยที่จะทำให้ท่านมีเงินส่วนนั้นเป็นเงินส่วนเก็บต่อไปนะครับที่ผ่านต่อไปจากนั้นก็จะไม่ต้องชำระไม่ต้องผ่อนส่งอะไรอีกต่อไปเพื่อที่จะเป็นเงินเก็บออมรอมริบต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีเข้ามากับเงินผลกำไรผลประโยชน์อะไรต่างๆที่เงินเข้ามาให้ท่านได้รับกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมาเคลียร์บัญชีอะไรบางอย่างลงสำเร็จนะครับก็เป็นโอกาสดีๆใครที่มั่นคงทางการเงินอยู่แล้วนะครับการเงินของท่านก็จะเข้ามาเพิ่มพูนมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับก็เป็นช่วงที่9วันจะได้รับการเติมเต็มทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้กับชาวราศีมังกรนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วง9วันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนั้นใครถ้ากว่าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆได้ด้วยนะครับที่อาจจะเจอกับคนที่เข้ามาคลั่งไคล้มาผูกสมัครรักสัมพันธ์ที่มีโอกาสเดินหน้าเติบโตต่อไปในอนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่ในการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นที่จะใช้ชีวิตคู่กันต่อไปได้ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็ยังอยู่กับความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องที่บางทีท่านก็อาจจะอยู่กับสถานการณ์ของการเลือกนะครับพิจารณาอย่างรอบคอบการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นต้องพิจารณาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับแต่ว่ารักที่เข้ามาเพียงลุ่มหลงประเดียวประดาวนะครับที่หวานเสน่ห์อะไรต่างๆแล้วก็มีการจางหายไปอะไรต่างๆนั้นท่านไม่ปรารถนาไม่ก่อความรักให้เกิดขึ้นนะครับก็ขออยู่แบบโสดๆยังมีคุณค่านะครับก็ยังต้องโสดต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถ้าว่าก่อนหน้านี้นะครับความรักความสัมพันธ์มีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างก็ตามนะครับก็จะรับการปรับสมดุลนะครับให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการเยียวยาแก้ไขให้เกิดความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์กับการได้รับกับการให้ไปนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมั่นคงนะครับเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันในช่วงนี้นะครับมาช่วยแก้ไขมาช่วยเยียวยาในสภาวะปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลด้วยความปลอดภัยนะครับ หลายๆคู่นะครับในช่วง9วันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าไม่มีสถานการณ์ของการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นก็จะมีการสร้างความมั่นใจให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะมีการ จดทะเบียนสมรสอะไรกันเกิดขึ้นได้ด้วยเพื่อเป็นการสร้างความผูกพันในความรักความสัมพันธ์ที่ให้มีความมั่นคงที่ดีกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสแต่ว่าบางท่านเพื่อสร้างความแน่ใจนะครับซึ่งบางทีนั้น อาจจะเกิดสภาวะปัญหาบ้างในความรักความสัมพันธ์และเกิดความไม่แน่ใจอะไรขึ้นนะครับ ก็อาจจะสร้างความผูกมัด ในความรักความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับโดยการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นเพื่อเป็นการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อให้เกิดความแน่ใจในความรักในความสัมพันธ์ว่าจะมีความมั่นคงที่จะเดินหน้าเคียงข้างกันต่อไปด้วยความปลอดภัยนะครับหรือบางท่านนะครับในช่วงนี้ ที่คบกันอยู่ก็อาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปใช้ชีวิตคู่กับคู่รักเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้คบกันอยู่แล้วก็ไม่มีในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะครับก็จะมีเดินทางไปร่วมกับคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่อาจจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันซึ่งเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่จากเคยอยู่ลำพังโดดเดี่ยวนะครับก็จะไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับคู่รักคู่ครองต่อไปนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วง9วันนี้นะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ 28 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ